สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนางเช่นเคยนะคะ ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์อุดร วันนี้น้องนางพามาพบกับนะคะรถตอนเดียวนะคะ พร้อมใช้งานมีทั้งคอกแล้วก็เพลาลอยนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ น้องนางขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Hilux Revo เครื่อง 2,800 cc นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ น้องมาพร้อมกับนะคะ เพลาลอยแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เสริมแหนมมาแล้วเรียบร้อยบอกเลยว่าใครตามหารถไว้ใช้บรรทุกนะคะ พร้อมทำงานนะคะ มาแล้วมาจับมาจองกันเลยนะคะ ขอแจ้งรายละเอียดน้องนิดนึงนะคะ น้องเป็น Hilux Revo 2.8 ตัว J Plus นะคะ เครื่อง 2,800 ซีซี ราคาเพียง 519,000 บาท เป็นรถปีคศ 2020 ค่างวดเพียง 9,000 เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆ มาดูกันที่ไฟตาน้องก่อนเลยนะคะ เป็นไฟตาแท้จากโรงงานนะคะ ดูได้ยังไงสังเกตได้จากคำว่า Hilux นะคะ นี่ออกมาจากโรงงานเลย มีการแปลงหน้าหล่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครมองหาอยู่ ใครตามหาอยู่ต้องมาจับมาจองเป็นเจ้าของ มาต่อกันอีกฝั่งเลยนะคะ นี่นะคะ อีกฝั่งก็คือตัวล้อนะคะ ล้อหน้าจะเป็นล้อเดิม ตัวกระจกนะคะ ด้านบนจะเป็นโครเมียม ด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับนะคะ Hilux แล้วก็เครื่อง 2.8 นะคะ ติดไว้ แล้วก็ขอโชว์รีโมทนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นรีโมท keyless นะคะ กดปลดล็อกหรือล็อกผ่านตัวรีโมทได้เลย แล้วก็ที่สำคัญ ก็คือว่า ตัวเขาเรียกว่าตัวมือเปิดนะคะ ใส่ตัวโครเมียมกันรอยมาให้แล้วเรียบร้อย ขออนุญาตซูมให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ มาพร้อมกับนะคะคอกแล้วเรียบร้อย แจ้งลงเล่มเสริมข้างให้ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ได้เก็บแม้แต่บาทเดียว มาพร้อมล้อบรรทุก สามารถบรรทุก 3 ตันขึ้นไปได้เลย มาต่อกันด้านหลังเลยนะคะด้านหลังเดี๋ยวให้น้องจะซูมด้านล่างให้ดู ซูมกันช้าๆชัดๆเลยนะคะ จะมาพร้อมกับแหนบเสริมแหนบถึง10ตัวเลยแล้วก็มีเพลาลอยมาแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้คือพร้อมใช้งานมากๆเฉพาะนะคะค่าเพลาลอยนะคะค่าเสริมแหนบก็เป็นแสนแต่เราไม่มีการคิดแม้แต่บาทเดียวบอกเลยว่าขายในราคาต้นทุนมากๆเพียง 519,000 บาทเอาไปเลยนะคะรับประกันเครื่องเกียร์ระบบเบรก ABS นานถึง2ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรแถมให้อีกนะคะประกันชั้น1อีก1ปีเต็มๆนะคะยางอะไหล่มีให้พร้อมเลยนะคะบล็อก L นะคะมีให้พร้อมนะคะ บอกเลยว่าแม่แรงมีให้พร้อมครบจบเลยนะคะคันนี้พร้อมครบจบนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตพาเขาไปดูแล้วก็ไปชมภายในกันบ้าง ภายในน้องมาพร้อมกับเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้า เราก็มีในส่วนของตัวนี้ด้วยเลยนะคะก็จะชี้ให้ดูเลยก็คือจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัว speed กับโหมดประหยัดพลังงานนะคะใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆสามารถบลูทูธได้นะคะสามารถบลูทูธได้นะคะกดวางสายรับสายผ่านตัวหน้าจอได้เลยถือว่าคุ้มค่าและก็คุ้มราคามากๆ เดี๋ยวน้องนางพาต่อกันที่ห้องเครื่องค่ะห้องเครื่องของเรานะคะมาพร้อมกับกล่องระบบเบรก ABS เป็นเครื่องแบบเดิมๆมากๆบอกเลยว่าไม่มีการแกะการแงะแต่อย่างใดนะคะเครื่อง 2008 เครื่องบรรทุกเครื่องรถเป็นถือว่าเป็นรถที่พร้อมนะคะบุกแล้วลุยได้เลยคันนี้แล้วก็ขออนุญาตให้ดูนะคะตัวนี้ก็แผ่นกันความร้อนใหม่ๆเอี่ยมๆนะคะเดิมๆจากโรงงานแล้วก็มีแผ่นเพจแผ่นมอก.ตรวจสอบในส่วนของตัวรถได้เลย เครื่องเดิมนะคะไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะบอกเลยว่าเครื่องเดิมๆไม่มีเยิ้มนะคะใครตามหารถนะคะตอนเดียวคอกเพลาลอยนะคะเสริมแหนบแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วต้องมาจับมาจองน้องไฮรักรีโวเครื่อง 2,800 ซีซีคันนี้ได้เลยนะคะพร้อมใช้งานเลยทันที เดี๋ยวยังไงน้องนางขออนุญาตนะคะแจ้งรายละเอียดท้ายคลิปอีกสักรอบหนึ่ง เป็นน้อง โตโยต้า Hilux Revo เครื่อง 2,800 ซีซีตัว J พัท ราคาเพียง 519,000 บาท รถปีคศ 2020 น้องนางแถมให้นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ระบบเบรก ABS ให้นานถึง 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร ประกันชั้น 1 ให้อีก 1 ปี ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ต่อพรบแล้วก็ภาษีให้กับทางลูกค้าด้วย ลูกค้าอยู่ภาคไหนจังหวัดไหน ฝากทำสัญญาได้ฟรี ส่งรถทั่วประเทศ นะคะ เราก็ใครอยากจัดโปรคืนทุนมาได้นะคะ จัด0 บาทได้นะคะ เราก็ใครไม่อยากนะคะพลาดคลิปนะคะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนางด้วย น้องนางขออนุญาตแจ้งเบอร์โทรนะคะ 092-0123950 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้น้องนางขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ